เมื่อพวกเรารับจ็อบเป็นพนักงานทำความสะอาดในร้านขายของชำแต่ดันเจออะไรบางอย่างแปลกๆแอบซ่อนอยู่ในชั้นวางผักพวกมันคือตัวอะไรและมาได้ยังไงเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วกดไลค์และไปดูกันเลย นี่ฉันส่งนายแค่นี้นะ ขอบคุณมากเลยครับที่มาส่งนะรถพวกเราเสียเนี่ยได้คุณมาช่วยไว้ขอบคุณมากเลยนะ ไม่เป็นไรหรอกแต่คนอื่นๆเขาชอบพูดกันว่าในร้านนี้เนี่ยมันชอบมีเรื่องแปลกๆนะยังไงก็ระวังตัวด้วยล่ะ เรื่องแปลกๆหมายความว่าไงอะฮะก็แค่ข่าวลือนั่นแหละอุ้ยไม่ต้องคิดมากหรอกก็มีแค่ร้านเป็น market เนี่ยฉันไปนะบาย อะไรอีกแล้วอะทำไมเวลาเรามาทำงานกะดึกทีไรชอบมีคนบอกร้านมีเรื่องแปลกๆทุกทีเลยเนี่ย
แปลกตลอด
แท็กซี่ครับกลับมารับก่อนครับผมฮัลโหล
แปลกตลอด จะหนีอีกแล้ว
แล้วฉันงงมากเลยว่าทำไมพี่โมตัวสูงกว่าชาวบ้านเขาดูคนอื่นตัวเตี้ยหมดเลยนี่กินนมเยอะหรอ
อ่า
ใช่ผมกินนมและผมกินนมอัดเม็ดด้วย
โอ้ย
น่าจะเตี้ยสุดปะเนี่ย
ไม่น่าจะเกี่ยวนะเอาล่ะวันนี้พวกเรารวมตัวกันมาเพื่อมาทำงานในร้านขายของชำยูฮู เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยมีรถเหรอเฮ้ยเรามายืนกลางถนนแบบนี้อันตรายชะมัดเลยรีบเข้าร้านดีกว่าป้า
อุ้ย โกโกโก้
นั่นมันกองอะไรวะเนี่ยสาหร่ายเหรอ
ดอกไม้ไง
ไม่น่าใช่สาหร่ายแล้วฉันว่ามันน่าจะเป็นขยะมากกว่า เฮ้ยนี่ร้านขายของชำจริงปะเนี่ย เหมือนรถขยะเคลื่อนที่เลยทำไมมันเน่าขนาดนี้อะครับ
เนี่ยผู้จัดการ
เฮ้ยพวกนายอ่ะ อุ้ยนี่ใช่หัวหน้าเราหรือเปล่าเนี่ยฉันโทรหาพวกนายไม่เคยรับเลยนะ ขอโทษทีครับหัวหน้าพอดีว่ารถมีปัญหานะครับก็เลยแบบ มาสายนิดหน่อยอะฮะ
เรื่องมันยาว
เรื่องมันยาวครับ
มาสายตั้งแต่วันแรกเลยเนี่ยนะให้ตายเถอะรีบไปทำงานให้มันจบๆไปอุ้ยต่อความยาวเสาความยืด
อย่าเพิ่งวีน
นี่ แล้วเราจะเริ่มจากตรงไหนดีล่ะครับเฮ้ยหัวหน้าวีนใหญ่แล้วเนี่ย
เออ
ไงดีอะ
งานแรกของพวกนายอะนะฉันอยากให้พวกนายเนี่ยไปทำความสะอาดพวกตู้แช่แถวๆนี้แล้วก็เติมของแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้ละกันโอเค โอ้งานง่ายๆเลยฮะเข้าใจแล้วจัดไป
ก็ได้ครับ
อุ้ยเพื่อนร้านนี่ขายปืนด้วยเหรอ
เฮ้ยปืนใครอ่ะนั่นมันปืนสงกรานต์น่ะ เร็วๆหน่อยนะอยากให้ร้านมันสะอาดเดี๋ยวลูกค้าก็มากันแล้วโอเคฮะ
ถ้าเขาทำซะหน่อยร้านมันก็ควรจะสะอาดกว่านี้หน่อยนะ
แล้วดูดิร้านโคตรเน่าอ่ะ นี่เขาบอกให้เราทำความสะอาดตู้แช่โอ้โหตู้แช่นี่อย่างกับตู้ศพ
เอาอื่นเราไปหยิบ
อ้าว
อันนี้อะไร
ม็อบก่อน
ตู้แช่ศพปะเนี่ย
มาเอาม็อบเลยเนี่ย
เอออะไรขนาดนี้
มา ไม้ม็อบคนละอันเลย
ก็เขอะเกิน
คนละจุดสองจุดนะ
โชะโชะโอ้โห ไม้ม็อบที่คือแบบเป็นไม้ม็อบไม่อมน้ำเนี่ยเราต้องถูหลายรอบอยู่โปร ฝั่งนี้ด้วย
อ่ะจุดใหญ่จุดใหญ่จุดใหญ่
โชว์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 
อ่
อุ้ยปืนลูกซอง
โอเคเรียบร้อยแล้วหัวหน้าบอกว่าให้เราเติมสต็อกสินค้าด้วยนะเพื่อน
า
อันไหนล่ะสต็อกสินค้าน่ะเฮ้ย
อยู่ข้างบนหรือเปล่าอยู่ข้างบนเปล่าอะไรอะ
เมื่อกี้เห็น เฮ้ยมีลูกค้า
ฮะ
ไม่มี
มา
ลูกค้าเข้ามาในร้านขยะ
เดี๋ยว
ดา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 
เงี้ยเหรอ อุ้ย
เฮ้ยถอยหน่อยฉันจะซื้อของ นี่ช่วงนี้คอนเฟลกน่ากินจังเลยนะ ซื้ออะไรอีกดีนะเอานมด้วยดีกว่าแล้วก็อย่าลืมขนมอบกรอบด้วยอุ้ยเฮ้ยเขาซื้อกล้วยด้วยล่ะ คุณลูกค้าครับเลือกได้ตามสบายเลยนะครับเดี๋ยวฉันเอาแค่นี้
โอ้ยเดี๋ยวฉันมาเซ่
คุณลูกค้าเอาอะไรบ้างล่ะครับเนี่ยพี่ไม้ติดหน่อยติดหน่อย เอ้ยหวัดดีหวัดดี ที่นี่โล่งจังเลยนะพวกนายทำงานอยู่แค่นี้เองเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับ สวัสดีตอนเย็นๆครับคุณลูกค้าเนี่ยพวกเราก็อยู่กันแค่นี้ละครับผมคอยจัดการทุกอย่างอยากได้อะไรเพิ่มไหมฮะ เฮ้ยก็อยากได้แค่นี้นั่นแหละนี่ว่าแต่ขอถามนิดนึงนะที่นี่นายรู้สึกแปลกๆกันบ้างไหมฉันได้กลิ่นเหมือนกับคล้ายๆกับกำมะถันเลยนะไม่แน่ใจว่าทุกอย่างมันเรียบร้อยดีหรือเปล่า
เดี๋ยว
กำมะถันเหรอ
จะมาถามมาจากไหน
อุ้ยในนี้เหรอ
เดี๋ยว
ใช่
พวกเราก็ไม่ได้ทันสังเกตด้วยสิอาจจะเป็นกลิ่นตัวเพื่อนเราก็ได้ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้านี่นายกำลังจะบอกว่าฉันบ้าไปเอง ยังไงก็พวกนายก็ระวังตัวด้วยแล้วกันข่าวลือแปลกๆที่นี่มีเยอะทั้งหมด12 บาท 49 สตางค์ครับ
ครับผม
นี่ฉันจ่ายเป็นบัตรเครดิตนะ ติด
ได้ครับรูดหน่อย
อู้บัตรเครดิตอะไรเขียวปาดเลย
อันนี้เขาเรียกว่าเงินสดนะไม่ใช่เครดิต
ใส่ลงไป เรียบร้อย
เอ้ยมีคนแปลกหน้าอยู่หน้าร้านเพื่อน
อุ้ยใครอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
มาเคาะกระจก
ขออะไรอ่ะ
แล้วประตูก็เปิด
ขออะไร
แปลกๆนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาเคาะทำไมอ่ะประตูก็เปิด
เฮ้ยพวกนายเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นขอแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวกระจกก็แตกหรอก
จริง
แล้วเดี๋ยวพวกเราก็โดนไล่ออกจากงานอ่ะ
เออมาทำอะไรเนี่ยนาย
มีอะไรหรือเปล่าครับนายไม่เข้าใจหรอกนะฉันเห็นบางอย่างมันตัวใหญ่มากมันเหมือนต้นไม้เดินได้ที่นี่มันไม่ปกติแล้วรีบหนีไปเถอะอะไรเนี่ยนี่พวกนายพูดอะไรกันอ่ะฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลย
ฮะ
อะไรอ่ะ
ต้นไม้อะไรจะเดินได้
นายต้องรีบหนีไปเพราะมันทิ้งซากไว้ทุกที่เลยแล้วมันเป็นเรื่องจริงนี่คุณกำลังทำให้พวกเรากลัวแล้วนะ มันอาจจะเป็นแค่เงาก็ได้ต้นไม้บ้าอะไรมันเดินได้ฮะ
เออต้นไม้เดินไม่ได้หรอกนะ
เฮ้ยว่าแล้วเชียวว่าพวกนายต้องไม่เชื่อฉันแน่ๆนี่นายก็แค่อยากให้พวกเราเก็บกวาดใบไม้ใช่ไหมล่ะออกไปจากที่นี่ซะอย่ามาไร้สาระน่ะไปชิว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  พวกนายไม่เชื่อฉันแล้วพวกนายจะเสียใจไปตลอดกา
เดี๋ยวพวดตีหัวเลย
เฮ้ย
ล
ทำงานดีกว่า
พวกนาย
ว่าไง
ฮะ
เขาอาจจะเห็นจริงๆก็ได้นะแต่ผมว่าช่างเหอะ
เห็นต้นไม้เดินได้เนี่ยนะ
เออแต่ยังไงเราก็ต้องทำความสะอาดอยู่ดีไม่ว่าเราจะเห็นหรือไม่เห็นน่ะ
โอ้โห โอเคฉันคิดว่าที่เขาเห็นต้นไม้เดินได้หรือว่ามันคือใบไม้ที่อยู่ตรงแถวๆรอบๆเราหรือเปล่าเอ้ยแต่ว่า
เออ
แปลกจังเลยนะเนี่ย ถ้าไปอยู่ดีๆมีใบไม้เป็นหย่อมๆอยู่แถวนี้อะ
ใช่มันเยอะจัง
เหมือนขนมครกเลยอะ
ฉันคิดว่าน่าจะเหมือนเปียกปูนอะ
แซะดิอุ้ยแซะมาแล้วหนึ่งอัน
ฉันว่าน่าจะแบบว่า
มาเลยพี่โม่มาช่วยกันเลย
พายุเข้าอ่ะนายมันก็เลยแบบใบไม้กองอ่ะ
เออจริงข้างๆเราก็มีต้นไม้เต็มไปหมดคิดมากไปเองอะ
ผมกำลัง
เชิบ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 เฮ้ย
อุ้ยเอ้า
อุ้ยอุ้ยอ้าว
เฮ้ยไฟดับ
ไฟดับเฉย
อะไรเนี่ย แก ต้องเป็นของฉัน เสียงบ้าอะไรอะ
เสียง
อะไรอะ
เสียงอะไรอ่ะ
ฉันว่าอ้าว
อุ้ย
อุ้ยเดี๋ยวแล้วมา
เสียงอะไร
อะไรอะ
ขอแต่
เฮ้ยฉันว่าเรารีบเข้าไปดีกว่าไอ้ลุงบ้าน่ะมันต้องแกล้งพวกเราแน่ๆเลยอยู่ดีๆมันก็ปิดไฟอะ
เริ่มประสาทหลอนแล้วเพื่อน
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นน่ะอยู่ดีๆไฟก็ดับเฉยเลย โอ้
ฉันขอปิดประตูแล้วนะ
โอเคเยี่ยม
มองไม่ค่อยชัดเลยเมื่อกี้
จริง
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มันอาจจะเกิดภาพหลอนก็ได้นะเพราะว่าเราทำงานตอนกลางคืนแล้วอาจจะนอนไม่พออ่ะ
เฮ้ยใครมา
เอ้ย
เฮ้ยผู้หญิงไร้หน้า เฮ้อเดอโทษทีนะวันนี้ฉันทารองพื้นแบบว่าขาวไปหน่อยเลยอาจจะมองไม่เห็นตาและปากนะจ๊ะ
เขาไม่เข็นรถนะเขาอุ้มรถมานะ
จริงเหรอ
โอ้
ก็ล้อรถ
ดูดิ
โห
ที่นี่มันไม่ดีนี่นาฉันก็เลยต้องหิ้วไปทั้งอันเลยแบบนี้
น่าจะเป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสนะ
เออ
แรงเขาเยอะนะ
โห เขาซื้อเป็นปลากระป๋องมีแอปเปิลแล้วก็กล้วยด้วยนะเอาอะไรอีกไหมครับคุณผู้หญิงนี่ขอโทษทีนะคะ พวกคุณช่วยฉัน หยิบเนื้อหน่อยได้ไหมคะพอดีฉันว่าฉันอยากจะไปทำบาร์บีคิวนะคะ
เอาได้เลย
ได้เลยครับเดี๋ยวพวกเราหยิบให้นะคะ
เนื้ออยู่ชั้นสอง
เนื้ออยู่ไหน
อะไรอะ
เนื้ออยู่ชั้นสองฮะ
อยู่ไหนครับ
เดี๋ยวพวกเราไปเอามาให้นะครับรอก่อนนะครับเร็วๆหน่อยนะคะฉันมีปาร์ตี้นะคะ จัดไป
เนื้ออยู่นู้นโอ้โหตู้แช่เนื้ออยู่นู้น
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไหนอะ
ปืนลูกซองด้วย
โหตู้แช่ชั้นสองไม่มีใครมาซื้อของชั้นสองเลยเนาะหลอนชะมัด
เขาคงไม่
เออ
อันเนี้ย
คิดว่าจะมีเนื้อชั้นสองไง
ผมหยิบมาแล้ว
อุ้ยแล้วดูเนื้อดิเนื้อไก่คือแบบดำมาก
เออไปฝั่ง
นายไก่ดำไงเอาไว้ไหว้ราหู
อ๋อโอเคโอเคหยิบกันไปคนละชิ้นเลยละกัน
โอ้โหนี่เนื้อวากิว
นี่เนื้อ
ได้
เลยนะเนี่ย
น่ากินเนื้อน่ากิน
ของก็เยอะนะแต่สภาพร้านไม่ได้เลย
เฮ้ย
จริง
เนื้อวากิวทำจากตัวอะไรอะ
นี่อันนี้น่าจะเป็นเนื้อไก่มากกว่ามั้งฉันว่ามันดูเป็นกลมๆอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โม
เออว่ะ
ตรงนี้มีห้องอะไรด้วยเนี่ย
ฮะ
โอ้
มันเขียนว่าห้อง
ก็ห้องพนักงานไง
ต้องเก็บของไง
Employee only ใช่ห้องพนักงาน
เฮ้ยเดี๋ยว ในกระดาษมีอะไรเขียนอะไรแปลกๆด้วยดิ
เขียนว่าอะไรอะ
เขาบอกว่า Giant Broccoli มีอยู่จริง เฮ้ย
อืม
ฮะ
วัด
หรือว่า ไอ้ที่ชายแปลกหน้าคนนั้นบอกเรา มันคือบล็อกโคลี่เดินได้เหรอ
นายลองเข้ามาห้องเย็นดิหน้าซีดเลยอะ
ทำไมอะ
ทำไมอะ
มันสีฟ้าแบบบรูซ
โอ้โหโอ้มันหนาวมันหนาว
โอ้ห้องมันเย็นห้องมันเย็น
อุ้ยห้องนี้มันเย็นของแท้
มันหนาวเกิน
อุ้ยอ้าวแล้วชาโม่ไม่
อ่ะแล้วปิดประตูขังผมทำไมเนี่ย
พี่โมกลายเป็นเนื้อช่องเย็นไปแล้ว มาแล้วครับคุณลูกค้ามาแล้วโอ้
มานะครับ
เนื้อชิ้นใหญ่ดีเลยนะคะเนี่ยเชิญครับ
เอาไปเลยครับสี่ก้อนเอาไปสี่ก้อนเลย
เย
อ่าอ่ะติดติดติด
้ ทั้งหมดเท่าไหร่คะ ของคุณลูกค้านี่มีเป็นกล้วยนะครับ50 บาทมีแอปเปิ้ล65
ตุ้ง
บาทกล้วย 50 บาทอาหารแมวแล้วพี่กินอะไรเนี่ยยั่ว
ตุ้ง
ยั่ว
สแกนไงสแกน
อ๋อสแกน
แพงเหลือเกิน
<laughs> อาหารแมว40นะคะแล้วก็เนื้อ150ครับผม นี่ทั้งหมดเท่าไหร่ฉันก็ไม่รู้หรอกนะแต่ว่านายไม่กลัวบ้างเหรอที่นี่มีแต่เรื่องแปลกๆเกิดขึ้นทั้งนั้นเลยระวังล่ะระวังตัวเอาไว้ด้วย เฮ้ยพวกเราก็ไม่มีทางเลือกนี่ครับต้องมาทำงานอ่ะทั้งหมด 12.99 บาทครับ โอเคก็ฉันจ่ายเป็นแบงค์เขียวนะ
ครับผมขอบคุณครับ
โหจ่ายแต่แบงค์20ทั้งนั้นเลยแฮะเป็นปึ้งเลย งั้นฉันต้องไปแล้วอะเขากำลังดูพวกเราอยู่
เอ้า
ฮะ
ใครอ่ะ
ผู้ใดล่ะ
ฮะใครอะ
ใครอีกอ่ะ
ใครดูพวกเราฉันบอกไม่ได้หรอฉันไปก่อนนะบาย
เอ้า
เฮ้ย
โอ้
แต่ละอย่างแต่ละมือแต่ละเดย์
ไหนก็ดูแล้ว
พวกนายฉันรู้สึกเหนื่อยมากเลยฉันอยากนอนพักสักหน่อยอะ
ไปหาที่นอนไป
เอาไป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 
เออในห้อง
เราขึ้นไปนอนข้างบนมา
ข้างล่างเพื่อนมา
เก็บของไหมอะ
เฮ้ยห้องเก็บของมีห้องเหรอโอเค
ข้างๆตู้แช่เลย
ห้องพักพนักงานอยู่ข้างล่างเลย
อู้
โอ้โห
โห
อุ้ยโห
เตียง
ที่นอน
เตียง
ใครนอนก็นอนฉันยืนดีกว่า
ไม่
โทษทีนะฉันนอนไปแล้วฉันจะติดเชื้อในกระแสเลือดไหมเนี่ย
ฉันขอนอนตรงกล่องแล้วกันนะ
นั่นเด็
<laughs> นอนพิงกล่อง
ขอนั่งขอนั่ง
โอเคงั้นพวกเราราตรีสวัสดิ์นะ
เออนั่งหลับดีกว่า
บ๊ายบาย
พี่กิตเอาเสื้อพี่กิตปูเลยเราจะได้แบบนอนแบบสะอาดสะอาดหน่อยอะ
นอนพื้นสะอาดกว่า
โอ้โห
ฉันก็คิดว่างั้น
หืม
เออหืม
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
นี่พวกเราฝันเหรอเพื่อน
เพื่อน
เพื่อน
นั่นนายเหรอตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหนเนี่ย เงียบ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  พวกเขากำลังฟังอยู่เอาล่ะอย่าพูดอะไรนะตอนเนี้ย
ใครอะ
แล้วนายเป็นใครแล้วใครกำลังฟังพวกเราอยู่ ทำไมพวกเราถึงขยับไม่ได้พี่กิต
นั่นดิ
พี่ไม้พี่โมขยับได้ไหมอะ
โดนอำเหรอ
เราโดนผีอำหรือเปล่า โดนอุ้ย
ว้าย
โอ๊ย อะไรเขียวๆ
เชรคเหรอดูไม่ทัน
ตัวฝักยาว
ฉันว่ามันมีอยู่จริงฉันว่ามันมีอยู่จริงบล็อกโคลีใจแอนบล็อกโคลีมีอยู่จริง
ไม่ใช่เชรคเหรอ
ฉันไม่รู้อะ
มันคือบรึมบรึมบรึมไอ้เพื่อนดูเช้านี้เชลนี้ดิมีบล็อกโคลี่ขายด้วย
เฮ้ยหรือว่านี่อาจจะเป็นปีศาจบล็อกโคลี่ที่เขาเขียนในป้ายบอกหรือเปล่า
อุ้ย
มันจะจริงเหรอ
เอองั้นเราไป
ไม่รู้ดิแต่มันโคตรติงตองเลยถ้ามีปีศาจบล็อกโคลี่อยู่ในร้านจริงๆอ่ะ
เติมของดีกว่าเพื่อน
เฮ้ยมันจะไปของนู่นของอยู่
ลูกค้าด่าแล้วเนี่ย
อะไรที่มันน่ากลัวกว่าบล็อกโคลี่มันไม่มีแล้วเหรอยังไง
ข้างบนของอยู่ข้างบน
เออ
นั่นน่ะดิไปเราไปเอากล่องเติมสต็อกสินค้ากันดีกว่านะ
น่ากลัวกว่าบล็อกโคลี่ก็บล็อกโคลี่ชุบแป้งทอด
น่ากลัวกว่าบล็อกโคลี่ก็พี่ไม้นี่แหละเขียวเหมือนกัน
ใช่เพราะฉันมีหลากสี
เฮ้ยนี่ไงมีกล่องสี่กล่องพอดีเลย
อ่า
โอ้
ไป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  เฮ้ย
คนละกล่องคนละกล่อง
นี่มีห้องกล้องวงจรปิดด้วยเนี่ย
เอ้าก็ต้อง
ไหนอ่ะ
เปิดได้ไหมเปิดได้ไหม
มีสิ
โอ้เปิดได
ว้าวมีปืนด้วย
้ ไม่แน่นะว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรแปลกๆเนี่ยเราอาจจะมาดูกล้องวงจรปิดเพื่อย้อนดูได้จะได้รู้ไงเผื่อมีคนมาแกล้งก็แจ้งตำรวจไปเลย
ได้เลย
งั้นตอนนี้ฉันจะเติม นี่ละกันคอนเฟลกฝั่งนี้อ่ะเติมละ
โอ้เออ
ฉันเติมพวก
โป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 
ฝั่งโน้น
ซีเรียลนะ
โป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 
ผมเติมคอนเฟลกอีกฝั่ง
เรียบร้อย
เชอะเรียบร้อยฉันเติมเสร็จแล้วอ่ะอู้มีโค้กซีโร่ด้วยนะที่ฉันเติมไปอ่ะพวกนายเติมสต็อกกันเสร็จหมดยังอ่ะ
เรียบร้อย
โอเคถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวฉันโทรหาคนที่ส่งของดีกว่าเพราะว่าสต็อกเราเริ่มร่อยหรอแล้วอ่ะ
ให้หมดเกลี้ยงแล้วเนี่ยสิ่งของสุดท้ายเพื่อน
โอเค
ต้องขึ้นไปโทรข้างบนแฮะมามามาพวกนายมาเป็นกำลังใจให้ฉันหน่อยดิ
ต้องเป็นกำลังใจ
แค่โทรศัพท์เนี่ยนะ
ก็ฉันกลัวนี่นะ
เออ
โอ้นั่นมีไฟฉายด้วยอ่ะ
แน่นอนฉันซื้อไฟฉายมาแล้ว49 Robux
โอ้โห
นี่มันมนุษย์โรบัคชัด
มูชิมูชิ
เบอร์1554456ฮัลโหลสวัสดีครับ ได้ยินไหมฮะ ฮัลโหลฮัลโหลไม่มีใครรับเลยแฮะ
ของหมดสต็อกแล้วอ่ะ
โอ้ ขอโทษทีนะฉันเผลอหลับไปอ่ะนั่นใครอ่ะโทรมาหาใครเนี่ย พวกเราก็จะมาสั่งของไงครับนี่ตอนนี้ มาจากร้านสะดวกซื้อนะครับของพวกเราหมดช่วยมาส่งให้หน่อยได้ไหมฮะ นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยเดี๋ยวฉันส่งคืนวันพรุ่งนี้แล้วกันนะและที่นั่นมาทำฉันขนหัวลุกด้วยฉันขอไม่ไปแล้วกันวันนี้โอเคเข้าใจงั้นก็พักผ่อนได้สบายนะครับไอ้พนักงานขี้เกียจ
เอาง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอปล่อยเอ้า
พรุ่งนี้เขาจะมาส่งของอ่ะ
โอ้
พนักงานเชิญเลสทูอิมเพ
ว้าย
อุ้ย
คืนที่สอง โห รถประจำตำแหน่งอะเนี่ย รถอย่างหรูเลยพี่โบ้นี่รถนายเหรอ
ใช่
อ่า ลบซ่อนมันเรียบร้อย
เฮ้ยพวกเราซ่อมรถเสร็จเรียบร้อยแล้วสินะ
อ่า
แต่ตอนนี้
เฮ้ยแต่ว่าวันนี้มันแปลกๆนะวันนี้ดูเหมือนว่าที่ร้านเราจะปิดปะ เฮ้ยร้านอะไรอะ
อุ้ยร้านแม่มดหรือเปล่า
เซลแมนเขาขายอะไรอ่ะ
ดูดวงจะดูดวงใครดวงดีดวงแย่ดูกับฉันได้นะ ในระหว่างที่พวกเรากำลังจะขับรถไปที่ร้านขายของชำตอนนี้เราเจอกับแม่หมอ แม่หมอมาทำอะไรดึกๆดื่นๆเนี่ยนะครับไม่เห็นมีอะไรขายเลยอะ เรื่องร้ายๆเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นก่อนรุ่งสางลูกแก้วของฉันได้แสดงให้เห็นแล้วพวกนายก็ระวังตัวด้วยล่ะ ก็แค่ลูกแก้วเองโหจะมาเห็นอนาคตอะไรของพวกเราอะเนาะ ไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อ ยังไงก็เถอะพวกเราต้องการน้ำมันอะพอมีขายบ้างมา แล้วนายจะเห็นว่าฉันพูดถูกบางทีมันอาจจะสายเกินไปแล้วก็ได้ หุยเผลอเจ้อ
แม่หมอขี้โม้
ฉันมีน้ำมันอยู่นะแต่ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆหรอกหยิบไปเลยแล้วก็ไปซะ
ก็ได้ ขายเท่าไหร่อ่ะ
อะไรของเขาเนี่ย
นั่นน่ะดิ
เออ
แม่หมอแปลกจังเลยแฮะ
เออ อ่ะแต่ช่างเหอะ
เอาล่ะ
ผมว่าเราทำงานกันต่อเหอะ
เราไปทำงานกันดีกว่านะทำงานที่เรารักอะ
แม่หมอไปอยู่ตรงนั้นนะ
ใช่
ไปกินน้ำมันหมดตรงนั้นนะแม่หมอทั้งนั้น
ไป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 กลับมาที่ร้านอีกครั้งหนึ่งแทนแทน
เดี๋ยวแอร์ออก
แทนแทน
เอ้าใครมา
เฮ้ย
ผมเพิ่ง
มีลูกค้า
ลูกค้า
ปิดประตู
มาแล้วเหรอสวัสดีครับคุณลูกค้า
เข้ามาเลยเปิดปุ๊บลูกค้ามาปั๊บ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ
โอ้
สวัสดีครับ
คนนี้แต่งตัวดีจังเลยนะใส่เสื้อลายสก๊อตด้วย
อิราชายบาเซ
เฮ้ยวันนี้ผักดูสดจังเลยนะเนี่ยใช่ครับ
ใช่ครับเพิ่งปลูกเมื่อเช้าครับผม
วันนี้พวกเราเนี่ยบอกเลยนะว่าพวกเราเนี่ยเติมสต็อกสินค้าแล้วแล้วก็คืนวันนี้จะมีคนมาส่งของใช่ไหมพี่โม่ที่เขานัดเราไว้อะ
เออ
ถูกต้อง
เลือกได้ตามสบายเลยครับคุณลูกค้า พี่ไม้ติดเลย
แต่ไม่มีลูกค้าคนไหนซื้อบรอกโคลี่เลยอ่ะ
ได้เลย
นั่นน่ะดิบรอกโคลี่คือเป็นของที่แบบไม่นิยมเหรอพวกนายไม่รักสุขภาพ
ไม่ชอบกินผักไง
นั่นสิ
กันบ้างเลยไง ไม่เอาหรอก
ใช่เป็นผัก
เออ
บรอกโคลี่น่ากลัวจะตายอ่ะ
เอ้า
นะ
บรอกโคลี่ผัดกุ้งอร่อยนะพี่
น่ากลัวตรงไหนอ่ะ
จริงเฮ้ยเพื่อน มาช่วยสอนฉันทำเนื้อผัดซอสหน่อยได้มา
อ่ะ
อะฉันไม่มีสูตรหรอกนะ นี่พวกเราก็แค่ทำงานที่นี่ไม่ใช่เชฟแล้วจะช่วยคุณได้ไงอะ
ใช่
จริง
เอาบรอกโคลี่ผัดกุ้งก่อนได้ไหม
ฉันก็นึกว่าพวกนายทำเป็นเฮ้ยฉันคิดว่าที่นี่เป็นร้านอาหารซะอีกว่าแต่เท่าไหร่อ่ะนี่กวนมะเนี่ย
สภาพนี้ร้านอาหาร
อ้าว
นี่กวนเหรอพวกเรามีวัตถุดิบเยอะแต่ไม่ใช่ร้านอาหารนะทั้งหมด15 บาทครับ
นี่ข้อหากวนไปเลย
โอ้ถูกจังเลยนะซื้อตั้งเยอะตั้ง15 บาทเองอ๋อของมันใกล้จะหมดอายุแล้วนะครับรีบกินนะอีก2 ชั่วโมงหมดละ
โอ้ยต้องรีบเลยเนี่ย
นี่
เรียบร้อยค่ะเจอกันครับบ๊ายบายพวกเฮ้ย นี่ดูดิเงินยังอยู่ในมือฉันอยู่เลยอะ
เอ้า
เฮ้ย
นายไม่ยอมเอาตังค์ใส่เจ๊เหรอ
เฮ้ย ฉันโกงเหรอฉันโกงฉันเก็บไว้ใช้ดีกว่า
เฮ้ยหาอะไรไม่ใช่
เฮ้ยนายแฮกเงิน
เฮ้ยแบ่งด้วยดิ
เขาจะบอกเจ้าของร้าน
ล้านนะฉันจะฟ้อง
เฮ้ย
อุ้ย
เออไม่ต้องหารนะ
โอ้ย
ผู้พันแซนเดอร์ผู้พันแซนเดอร์
โอ้ฉันต้องการไก่นะฉันต้องการไก่อุ้ย
เฮ้ยบาทหลวงจริงแล้วเขาไม่
ไม่ใช่บาทหลวงไม่ใช่บาทหลวงไม่ใช่ผู้พันแซนเดอร์อะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
เอาเหรอแต่หน้าเหมือนผู้พันแซนเดอร์มากเลยนะเราต้องคุยกับบาทหลวงใช่ไหมเนี่ย
บัตร
บาทหลวงบาทหลวง
เออ
แต่เขา
หลวงพ่อสวัสดีครับ อะไรหอบหลวงพ่อมาที่นี่ในเวลาแบบนี้เหรอครับมีอะไรให้พวกเราช่วยไหมครับ ปีศาจที่หลอกหลอนอยู่ในสถานที่แห่งนี้พวกนายถูกสิงหรือเปล่า จงไปซะปีศาจที่แปดเปื้อน ฮะ อะไรนะ พวกเราไม่ได้ถูกสิงสักหน่อยดิ จะให้ผมพิสูจน์ยังไงหลวงพ่อถึงจะเชื่อ ถ้านายบริสุทธิ์จริง มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าเกิดว่าไม่ความจริงมันจะถูกเปิดเผย ถ้าเกิดว่านายบริสุทธิ์จริงแล้วอ้าว
อุ้ยอะไรอ่ะ
เอ้า
อะไรอะทำไมอยู่ดีๆกระจกแตกอะ
เดี๋ยว
เออ
หลวงพ่อทำอะไรเนี่ยกระจกแตกหมดเลย
หรือว่าหลวงพ่อไม่ได้พูดกับเราแต่พูดกับใครที่อยู่ในนี้เหรอ
เอ่มยังไง
เกิดอะไรขึ้นแทบจะไม่เชื่อเลย จงไปซะรีบหนีออกไปที่นี่ถูกสิ
หลวงพ่อยังช่วยไม่ได้เหรอหลวงพ่อหนีเลย
ง อุ้ยเอ้า
หมายถึงน้ำดื่มเหรอหรืออะไร
เพื่อน
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้ฉันเห็นอะไรหอบหลวงพ่อไปอะ
เฮ้ยฉันเห็นมันกันแดงๆป่ะแดงๆป่ะ
รถ
แดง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 เออ
รถ รถขับผ่านเพื่อนรถขับผ่าน
อ๋อรถเหรอรถเร็วเหรอแลมโบกินี่แน่เลย
เออรถขับผ่าน
เฮ้ยมาแล้วคนส่งของ
อ้าวสวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดี
สวัสดีพี่
เราสั่งกันเพื่อน
เฮ้ยโทษทีนะที่ฉันมาส่งของพวกนายช้าน่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวัสดีครับพี่วิบูลย์
พี่บูลเหรอ
ครับพี่วิบูลย์
พอดีว่าการขนส่งมันดีเลย์นิดหน่อยอะนะแต่ว่าในที่สุดฉันก็เอาของมาส่งให้พวกนายเรียบร้อยแล้วนี่ว่าแต่เห็นอะไรแปลกๆอยู่แถวๆนี้บ้างไหม นี่ทำไมทุกคนพูดแต่เรื่องแปลกๆทั้งนั้นเลยอะรีบส่งของเร็ว
ฮะไม่เห็นมีนะ เออเออ
เดี๋ยวลูกค้าก็อารมณ์เสียหรอกฉันต้องรีบเอาของไปเติมด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าแต่นายจะบอกว่าเห็นอะไรเหรอมีใครเคยเห็นอะไรแปลกๆที่นี่หรือเปล่า
ไม่นะ
ไม่รู้สิแต่มันไวมากเลยนะมันเหมือนเงาแล้วก็มีอะไรแปลกๆอยู่ดีๆมันก็ชะแวบไปชะแวบมาฉันเคยเห็นแวบๆอยู่ บางทีอาจจะเป็นพวกสัตว์ในป่าก็ได้นะ
กวางเนี่ยตัวดี
คงไม่ใช่ผีหรอกมั้ง
เออเป็นกวางเหรอ
ฉันก็หวังว่าให้มันเป็นอย่างนั้นนะ โอเคนี่ก็ดึกมากแล้วถ้างั้นพวกนายรีบไปเติมของให้จบๆเถอะฉันจะรีบไปนอนแล้วโอ้ยง่วงจังเลยแฮะ
เกเปิดเลยจัง
ง่วงอย่าขับนะ
ไป
อืม
ง่วงให้นอน
เลยไปเลยไปเลย
โอ้โหอื้อเลยมาคนละกล่องคนละกล่องเลย
ว้าว
ฉัน
เออ
สั่งมาเยอะมากนะเนี่ย
ออกมาแล้ว ฮู้ฮู้
ทำไมชะโมวิ่งได้อะ
ผมไม่ได้วิ่งผมเดินเร็วเพราะผมจ่าย
เออนั่นน่ะดิ อาจจะเป็นเพราะว่าพี่โมขายาวก็ได้นะพวกเราขาสั้น
จ่ายโรบัคเหรอ
เปล่า ผมจ่าย9 Robux ต่างหาก
อะ โอ้โหยอมจ่าย9 Robux ดีกว่า
โอ้โห เพื่อ
เดินเร็ว
อะเดินเลย
มารีบไปเติมของดีกว่า
ไป
หูยสต็อกสินค้าของฉันเนี่ยฉันเติมกล้วยเพิ่มนะส่วนพี่กิจก็น่าจะเติมพวกไก่ดำแหละมั้ง
ฉันเติมซีเรียลเข้าไปอาหารเช้า
เฮ้ย ผมจะเติมเนื้อวากิว
โอเคฉันเติมเรียบร้อย
อู้
เอาล่ะแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะฉันไปก่อนละบายพวก
บ๊ายบายครับคุณเดลิเวอรี่
เจอพี่วิบูลย์เจอกัน
พี่วิบูลย์ด้วยเหรอได้รู้จักชื่อเขาด้วยเหรอเนี่ย
อ้าวเขาแปลกอยู่ที่ชื่ออะ
เอาประจำไง
เฮ้ยบรรยากาศแบบนี้มีแต่คนทักพวกเราว่ามีแต่เรื่องแปลกๆในร้านนี้แต่พวกเรายังไม่เคยเจอเอ้ย
เอาปิดประตูปุ๊บมาเลยอะไรเนี่ย
อุ้ย
โอ้เท่ยังลูกค้า
จะปิดแล้วเหรอฉันยังไม่ได้ซื้อของเลยขอช็อปแป๊บหนึ่งนะอ๋อพวกเราแค่ปิดไม่ให้แอร์ออกเฉยๆนะครับที่นี่จะได้เย็นๆน่ะสำหรับคุณลูกค้า
เอ็นจีเหรอ
โอ้ยหยิบของเยอะหยิบของเยอะ
โอ้โห
เอาล่ะประมาณเท่านี้ก็ได้บ้าง เฮ้ย
อ้าวลูกค้าให้ช่วยอะไรกัน
ลูกค้าบอกให้เราช่วยอ่ะ
เอา
สวัสดีครับคุณลูกค้ามีอะไรให้เราช่วยไหมครับ เฮ้ย พวกนายมาทำงานที่นี่ได้ไงเนี่ยฮะ มันเป็นงานในฝันเลยสินะ ใช่ มันเป็นงานในฝันของพวกเราเลย เพราะว่าแอร์เย็นๆ แล้วก็มีขนมให้กิน แถมเงินยังดีด้วย
โอ้โห
จะบ้าเหรองานปกติ ยังไงก็ต้องมีใครทำมันแหละครับผม
ฮ่าแต่ฉันว่างานนี้มันไม่ค่อยเหมาะกับพวกนายเท่าไหร่ละมั้ง ว่าไปช่วยหยิบแฮมดีๆมาให้ฉันหน่อยสิ ได้เลยครับ เดี๋ยวเราหยิบมาให้ เอาแบบแพงๆเลย
อ๋อเนี่ย
ได้ครับ
ห้องฟรีไงเมื่อกี้ที่เราไม่เปิดข้างบนนะ
นี่เลยนี่เลยนี่เลยเอ้าไม่ใช่ตู้ฟรีซนี่
โอ้โหข้างบน
แฮมอยู่
เหรอ
นะเพื่อน
ข้างบนแฮมอยู่ข้างบน
ไม่ใช่นั่น มันห้องนอน
อ๋อแฮมเดิมเหรอ
แฮมใหญ่ๆอ่ะ
เฮ้ย
มันเป็นแฮม
ขาแฮมอ่ะ
แฮมห้องแช่พี่โม่นี่
ขาเป็นแฮมขา ใช่
ใช่
เอาแฮมห้องแช่พี่โม่มา
เป็นแฮมที่เบิ่มเทิม
ใหญ่มากแล้ว
สุด
อุ้ยเขา
เราอย่าบอกนะว่าเราไปทางนู่นน่ะ
เออเขาเอาทั้งขาเลยเหรอมันเขาต้องแลกเป็นแผ่นๆหรือเปล่า
อุ๊ย
ใช่แฮมพรีเมียม
เฮ้ย
เอ้า
ๆเอ้า
อะไรเนี่ย
อ้าว
ใครเนี่ย
เฮ้ยใครขังพวกเราอะ
ใครเล่นอะไรอย่างงี้เนี่ย
ปล่อยนะใครเล่นอะไรอย่างนี้เนี่ยเปิดประตูประตูมันล็อกอะสวยแล้วไงฉันหนาวเราต้องหาทางออกอื่น
ลูกค้าเหรอ เฮ้ยทุกคนทุกคนตรงนี้มีช่องระบาย
งั้นเรา
อ๋อ
โอเค
เข้าช่องลมเลยแล้วกันเอส
เดี๋ยวเปิด
ไป
เอาแฮมมาแล้วใช่ไหม
เอามาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยไอ้ลูกค้าบ้านนั่นมันต้องแอบขโมยของในเคาน์เตอร์แน่เลยอะฉันว่า
มันเป็นที่ลูกค้าหรือว่าเป็นที่
เออช่างหัวแฮม
แก
ใครวะ
เหอะตอนเนี้ย
ตายแกตายฉันจะดูเอ้ยเอ้า
เอาเอ้ยใครอะ
เฮ้ยใครอ่ะ
เฮ้ย หัวหน้าปะ
ฮะ
มานพหรือเปล่ามานพ
เกิดอะไรขึ้นอะ
โนอานี่
ใครฆ่าโนอาแล้วโนอาเป็นใคร
ตายเหรอ
เฮ้ยเราต้องรีบแจ้งตำรวจนะทุกคน
ก็ที่คุยกับเราตอนแรกไง
โนอาเพื่อนเราไง
โนอาคนนี้เหมือนที่เราเห็นในความฝันเลยอะ
ใช่ใช่
เราต้องโทรอ่ะ191
เฮ้ยพวกนายได้มาเปล่าแฮมอะโหนี่มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องเอาแฮมมาเสิร์ฟให้คุณแล้วเราต้องรีบโทรหาตำรวจก่อน
เออได้ครับ
ไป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 เกิดอะไรขึ้นเหรอเฮ้ยมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเหรอเพื่อนเราตายในห้องน้ำเฮ้ยมีคนตายเห
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังนะผม
คืองี้
รอ
คืองี้ครับคุณลูกค้ามันเกิดเหตุ
เกิดเหตุอะไร
สุดวิสัยสุดวิสัย ผมขอเรียนเชิญให้ลูกค้ากลับบ้านเลย
กลับเลยครับตอนนี้มีคนตายครับ
ครับกลับบ้านไปก่อนเลย
อุ้ย
เฮ้ยวันนี้ฉันเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษนะเกิดเหตุอะไรขึ้นเหรอ นี่น่าจะไม่ใช่ฝีมือของคนอย่างแน่นอนเลยมันน่าจะมีบางอย่างที่เลวร้ายเกิดขึ้นหมายความว่าไงครับ
ถูกครับสัตว์ป่าอย่างเงี้ยเหรอ
นายสังเกตเห็นอะไรผิดปกติไหมอย่างเช่นกลิ่นแปลกๆพวกสัตว์หรือว่าอะไรแบบนี้น่ะ
เออ
เท่าที่พวกเราจำความได้คือมีแค่ลูกค้าคนเดียวครับแล้วก็โนอาเนี่ยมักจะกลับบ้านเร็วอยู่ตลอดเพราะงั้นคิดว่ามันน่าจะไม่ใช่พวกเขาแน่ๆพวกเราเห็นอะไรแปลกๆอย่างเช่นมีต้นไม้เดินได้แล้วก็บรอกโคลี่แต่ไม่แน่ใจว่าตาฝาดหรือเปล่าเข้าใจละเดี๋ยวเราจะสืบสวนต่อไป
โอ้
ผมว่าไอ้ตัวบรึมบรึมบรึมเบอร์รูรีอะไรนั่นน่ะ
บึ้มบารมี
<laughs>
บึมบึมบาราบริมเหรอ
เออบึ้มบึ้มมาระบิม
หรือว่าอาจจะเป็นตอร่าทุ่มเรตรุนนี่เนี่ย
อะไรวะ
แล้วตำรวจเขาจะเข้าใจ
งงไปหมด
ฉันว่าตอนนี้นะ
หรือไม่
พวกเราจำเป็นต้องไปเก็บหลักฐานสำคัญว่า
<chuckles> งงไปหมดตำรวจ โอเค
มีอะไรในกล้องวงจรปิดหรือว่ามีเศษซากอะไรไหมเพื่อที่จะเอาหลักฐานมาให้คุณตำรวจไปเถอะ
จริงเราจะได้โปรเทคตัวเองด้วยว่าเราเป็นผู้บริสุทธิ์
โหหนวดพี่เท่จังเลย
โอเค
ถูกต้อง โหพี่โมวิ่งอย่างไวอะ บางทีฉันก็เริ่มอยากวิ่งไวแล้วสิ
ฉันน่าจะต้อง9 Robux
แค่
9 บาท
บ้างแล้วนะ
9 Robux เท่านั้น
ไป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  เอาพี่กิจเริ่ม9 Robux แล้วนี่
เอา9 Robux แล้วเฮ้ยนี่ไงในกล้องเราที่เราบอกไง้
วู
ว้าย
อุ้ยอะไรอ่ะ
บรอกโคลี
อุ้ยทีโพสอีกแล้ว
เฮ้ย
อ้าว
มัน
โอ้โหเดี๋ยว
ไม่นะมันจับพวกเรามาบูชายัญเหรอ เฮ้ นายคิดว่าฉันไม่มีอยู่จริงแล้วฉันเตือนนายแล้วฉันเตือนพวกนายทุกคนเลย
ตอนไหนวะ
ตอนนี้ถึงเวลาที่พวกนายจะกลายเป็นอาหารบ้างแล้วลาก่อนเจ้ามนุษย์
ไป
เฮ้ยเอ้า
อ้าว
อ้าว
อะ
ใครยิงอ่ะ
เสียงปืน
เกิดอะไรขึ้นอะ เฮ้ยหยุดนะไอ้บรอกโคลีปีศาจโอ้โหบรอกโคลีตัวโคตรใหญ่
จริงแต่ตำรวจตัวเล็กๆขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับคุณตำรวจที่ช่วยพวกเราเอาไว้พวกเราเกือบตายเนี่ย
เกือบตายแล้ว
โอ้ไม่งั้นเดทแล้วเนี่ย
ฉันก็กลัวเหมือนกันตอนนี้ฉันยังขาสั่นอยู่เลย เอาละ ฉันล่าพวกนี้แหละเจ้าหนูเอ้ยถ้ามีอะไรที่เลวร้ายกว่านี้เนี่ย ให้พวกนายรีบกลับบ้านไปซะมันยังมีอะไรที่เลวร้ายอยู่ข้างนอกนี้อีก
อย่าบอกนะว่ามีอีกตัวเหรอ
มีอีกเหรอ
ผมจะรีบกลับบ้านดีกว่าฮะรถ
ผมว่า
บ้านดีกว่า
ฉันว่าปล่อยให้ตำรวจเคลียร์ดีกว่าพวกเราอย่าไปยุ่งเลยกลับบ้านกลับ
เออ
โอเคปิดประตู
บ้านกลับบ้านกลับบ้าน
เฮ้ยล็อก
ถ้าเลวร้ายกว่าช่างร้านแล้วตะกิดเดี๋ยวกันมึง
ร้านเลย
เร็วๆหน่อย
เอาแล้วโอเค
เดี๋ยวฉันเป็นคนขับเองมา
อ๋อ
เอ๊ะ
อ้าว สตาร์ทไม่ติดเหรอ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมประตูมันเปิดไม่ได้เกิดอะไรขึ้นอะ
ทำไมอ่ะ
อ้าว
ทำไมอะ แล้วกุญแจ ว้าย
โอ๊ย ไม่รู้เหรอ
เจอเอ๋ฉันยังไม่ตายชอบกินนักใช่ไหมบรอกโคลีผัดกุ้งนะ
อุ้ย
อีวาชอบ
เฮ้ย เรามีเวลาอยู่1 นาทีกว่า
ผมโดนรถชน
เอา
ช่วยด้วย
ทำไมกับโมโดนรถชนตายแล้ว
ตายเลย
ไม่
ชุบแป๊บ
ฉันจะเหมือนบรอกโคลีมันจะเข้ามาใกล้ฉันมากเกินไป
ตัวเองก่อน
เฮ้ยบรอกโคลี่วิ่งตามเดิน
โอ๊ยมันโมโหมันจะโต พี่กีนโอ้โหเดินเร็ว้เกินเดินเร็วเกิน
โอ
บรอกโคลี่วิ่งตามแบบ
ช่วยด้ว ย
ไม้กางเขน
ทีโพส ถ้าชอบกินผักใบเขียวนะละก็ ฉันจะลองกินนายดูสักครั้งหนึ่ง
ระวังรถระวังรถนะระวังรถนะอยู่นอกถนนระวังรถนะ
โอเค แล้วมันจะตามฉันไปถึงไหนได้ไอ้บรอกโคลีบ้าเอ้ย
<laughs> มัน
เหนื่อยหน่อยนะสล็อตวิ่งไป
ในฐานะสล็อต
ฉันสามารถขึ้นไปบนนี้ได้ใช่หรือไม่
เออขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม
อย่าขึ้นมา
เฮ้ยมันขึ้นตามมันขึ้นตาม
มันกระโดดตามมันกระโดดตาม เปลี่ยนเป้าหมาย
บล็อกโคลี่ผัดกุ้งอย่านะ
ไอ้บรอกโคลี่แข็งสงสัยเราเอาบรอกโคลี่ไปแช่ในช่องฟิตแน่เลยมันแข็งโป๊ก
บล็อกโคลี่ผัดกุ้ง
เออ
นายอยากโดนผัดกุ้งใช่ไหม
จริง
อาจจะแค้นไงที่แบบตัวมันแข็งขนาดนี้
มา
พี่กิตอะไรเนี่ยพี่กิตอะไรเนี่ยพี่กิต
หนีดิหนีดิหนีดิ
เฮ้ยมันโดดขึ้นไม่ได้มันขึ้นได้แค่นั้นอ่ะ
เฮ
เอาไม่ได้
้ฉันกลับมาแล้วเหลือเวลาไม่นานเพื่อน
หนีหนี
ตอนนี้แหละเรารีบวิ่งไปที่ถนนเถอะเรารีบวิ่งกลับบ้านดีกว่า
เฮ้ยโทรหา agent คนนั้นสิให้เอาคนมาช่วยเฮ้ยบล็อกโคลี่มันเป็นไรอ่ะ
เฮ้ย บรอกโคลี่ติดเสาไฟ
มันติดมันติด
มาแล้วโอ้
เฮ้ย เฮ้ยสามี
3 2
agent ครับ
1ช่วยด้ว
agent
ย และหลังจากนั้น พวกเราก็ได้หนีออกมาจากร้านสะดวกซื้อนั่น และเรื่องราวนี้ก็ไม่มีใครเชื่อพวกเราอีกเลยแม้ว่าพวกเราจะขับรถมาพวกเราก็ยังสั่นอยู่ ฉันจะไปออกโหนกระแส
ผีบรอกโคลี
ไม่ใช่รายการพี่ป๋องเหรอ
อ้าวใช่โอเคค่ะเพื่อนๆและแล้วพวกเราก็รอดออกมาจากไอ้ร้านสะดวกซื้อที่มีบรอกโคลีผีสิงนั่นได้นะโหยเกือบกลายเป็นผักซะแล้วนะพวกเรา
โอ้นิดเดียวเลย
โอ้ใช่นิดเดียว
และสำหรับใครนะคะที่ชอบเกมนี้เนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
บ๊ายบายสบายแล้วฉันจะกินบรอกโคลี
ย แต่ฉันจะกินบรอกโคลีต้มฉันจะกินมันให้มันสูญพันธุ์ไปเลยค่ะ
บรอกโคลี จะกิน ก็จะเอามันไปแช่แข็งทำเป็นตัวทีแล้วไปแช่แข็ง
เย
ผมชอบผัดกุ้ง้
ไปแล้ว
ผมจะเอาบรอกโคลี่ไปกินกับนมแบบซีเรียล
ฮะ
โอ้
ได้เหรอ
เราถอยเราให้เขาดึงไปแป้งเราถอย
พี่ไม้พี่โมดึงพวกเราไปหน่อยเราอยู่หลังประตู
ไม่ผมก็อยู่
เฮ้ยพี่โม่อยู่นี่
หลังคุณเนี่ย
แป้งอยู่คนเดียวปะเนี่ย
ไอพี่โมไอ้บ้า
อะไรเรา
เดี๋ยวก่อนนะ
สวยแล้ว
เอาแล้ว
เล่นมันทุเรศเกินไปวะเนี่ย
ต้องทำไงอ่ะ
เราลองไปคุยกับเขาไหมเผื่อเขาจะแบบว่าอยากจะพาเราไปอีกทางนึง
ต้องทำ เดี๋ยวผมไปเองเดี๋ยวผมไปเอง
สวัสดี